จากโรงแรมเราไปนี่คือเห็นภูเขาไฟฟูจินะแต่ว่า เมฆมันบังหมดแล้วตอนนี้
เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปเที่ยวรอบๆคาวากุจิโกะเนาะ เราก็จะไปถ่ายรูป
ใช่
398 ขั้น
ฮะ
เราต้องขึ้นบันได 398 ขั้น
จริงไหมเนี่ย
จริง ไม่งั้นถือว่ามาไม่ถึง
แค่ขึ้นบันไดที่บ้าน10ขั้นก็แย่แล้วนะ นี่ไงโหน้ำใสจริงคือแบบ
มีปลาด้วยหน่อย
น้ำใสมาก
เดี๋ยวข้างในมีบ่อใหญ่กว่านี้อีก
ตอนนี้เราถึงที่พักที่คาวากุจิโกะแล้วนะทุกคนนี่เป็นบ้านเลยนะนอนได้แบบ
มันเป็นบ้านเลยนะ
แม่งเกือบ20 คนอ่ะ
เพราะว่าเรามากัน10คนไง
นี่พอเราเข้ามาใช่ไหมเขาก็ นี่นะคะจะเป็นคนนี้เขาอยู่ที่คาวานะคะ
นี่ครับเป็นหนุ่มญี่ปุ่นฮะ
いただきま
อิตาดาคิมัสเหรอ
す
กินได้เลยจ้าเชิญกินได้เลยจ้า
ระวังขาร้อน
อ๋อ
ทุกคน อันนี้เปิดประตูอยู่ไหมเนี่ยเปิดอยู่ไหม
เปิดอยู่
เข้ามาก็จะเจอห้องนอนแรกนะจ๊ะ นี่เลยจ้ะนอนกันเป็นปลาจิงโกะเลยจ้ะ
อันนี้เป็นห้องนอนสำหรับคนเมาทั้งหลาย
นี่ใครเมา
นี่ก็จะเป็นอ่างล้างหน้านะทุกคน
คือที่เนี่ย
คือใหญ่มาก
จะมีความงงสูงมากนะเพราะว่าห้องมันเยอะมาก
อาจจะเป็นห้องน้ำที่มีอ่าง
ห้องน้ำเหมือนกันครับมีอ่างฮะอันนี้
นะฮะแล้วเราล้างหน้าที่ไหนฮะ
มันม
อ๋อีนี่ไงอ่างล้างหน้าคือใช้รวมกัน
อ่างกัน
ครับฝากด้วยฮะฝากไปเลยฮะทีเดียว <laughs> ไปทีเดียวฮะห้องน้ำครับดูยังฮะห้องน้ำแยก2 ห้องนะครับ 2ห้องแบบนี้
<laughs> นี่ครับ ห้องน้ำแยกฮะ
นะ โอเคเลย
แล้วก็ห้องนี้จะเป็นห้องที่เรานอนกันนั่นเอง นี่ครับ พี่เจน้องสปอยน้องเมาส์นะครับนอนห้องนี้แต่ว่ามันดีอย่างตรงที่ว่าตรงเรานอนตรงเนี้ยนะฮะ ก็จะสามารถ เนี่ยชะเง้อไปคุยกับห้องไหนก็ได้นะตรงนี้ นะฮะ
ที่เก็บของ
นี่เป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะครับเนาะ น่ารักน่ารักครับหลังนี้แล้วก็รู้สึกว่าที่เราจองกันมา10คนเนี่ยน้อง ไม่แพงด้วยนะ
ไม่แพง
ไม่แพงนะก็บวกแล้วเหมือนเหลือคนหนึ่ง 2,000 เนี่ยมั้งรู้สึกว่านะ
ใช่แต่เรา
ต่อคนนะ
จองล่วงหน้ามานานอยู่นะ
ใช่แต่ว่าเราจองล่วงหน้าแล้วช่วงถ้าใครที่แบบว่าต้องการที่จะมานะที่ทาวาคูจิโกะนะครับก็ แนะนำให้มาพักแบบนี้นะถ้าแบบหลายๆคนนะก็จะสนุกสนุกดีอ่ะไปกินข้าวดีกว่าหิวข้าวมากแล้ว
หิวมาก
ไปจ้า โหดูครับ
ๆยังไม่กินเลย
โคตรน่ากินนะ
ไป
เอาไหนก่อนอยากกินอันไหน
อร่อยไหม
งานเงินไม่ถงไม่ถ่ายมันละ
แป๊บนึงสิ
ปลาไหลใส่ได้เลยนะครับปลาไหล
ตอนแรกเป็นคนบอกเองเนี่ยว่าเนี่ย ย่างนี้ต้องถ่ายนะเนี่ยแต่ไม่เอาแล้ว
แป๊บนึงสิแป๊บนึงสิ
พอเนื้อลงท้องเนี่ยหยุดไม่ได้ละ
อ่ะกินก่อนกินก่อนไม่ต้องพูด
อ่ะหนูกิน หนูกินเนี่ยวากิวเลย
เหลืออีกชิ้นหนึ่ง ฮะ
I need more. I need more.
อ่ะนู่นเอาให้น้องให้น้องเนี่ยเอาเนี่ย
เป็นไงละลายเลยไหม
อืม
อันนี้สุดเลยนะ
โอ้โห
นะ
อืม
เอาตัวไหน
นี่อร่อยจัดเลย
เอาเลยเอาเลย
วันนี้นะครับตื่นเช้ามาอากาศสดใสมากนะครับที่1 องศานะครับนี่คือบรรยากาศของโรงแรมของเรานั่นเองนะฮะเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยเมื่อวานที่เราถ่ายเนี่ย ก็แทบจะไม่ค่อยเห็นวิวอะไรเลยนะเพราะว่ามันมืดมาก จากโรงแรมเราไปนี่คือเห็นภูเขาไฟฟูจิด้วยนะแต่ว่า เมฆมันบังหมดแล้วตอนนี้
เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปเที่ยวรอบๆคาวากุจิโกะนะ เราก็จะไปถ่ายรูป
ใช่
โอ้ยหนาวมาก
แล้วก็กลับไปที่โรงแรมเดิมอาซากุสะไปเคาน์ดาวน์ที่อาซากุสะเนาะ
ใช่
แล้วก็ไปไหว้พระ
ไป ในวัดอาซากุสะไปขอพร
ใช่ขอพรนะครับสำหรับปีใหม่นะจ๊ะ ไปหนาวมากไหม อย่างที่บอกนะครับว่าเดี๋ยวเราจะมา
ใส่แมสครับ
ตอนออกจากรถมา
ตอนนี้ต้องใส่แมสก่อนครับ
หนูพูดว่า อ่ะหนูพูดว่าอะไรนะหนูบอกว่าหนูจะมารอบๆคาวาใช่ไหม แต่อันเนี้ย พอดีว่ามันเป็นรูทที่เราจะต้องผ่านนะครับมันที่ที่เราจะต้องเดินขึ้นเขานะครับ ไปชม ภูเขาไฟฟูจิ
เจมาเดินชิดๆหน่อยลูกรถ
แบบใกล้ๆเป็นมุมเขาเรียกว่าเป็นวิวถ่ายรูปดีกว่า ถ้าใครที่มาที่คาวาเนี่ยควรที่จะมาตรงนี้ ก่อนที่จะเดินขึ้นเขาเราก็ต้องไป เติมพลังก่อนนะโดยการไปทานข้าว
เจชิดหน่อยลูก
ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ หนาวครับ
คนเก่งไม่ทำอะไรแล้วอ่ะ
หนาวไม่ที่หนาวมากอะคือ
เนี่ยคนเก่งหนาวมากเลยอ่ะ
ต้องขึ้นบันได398ขั้น
ฝรั่งเศสมาก
ฮะ
เราต้องขึ้นบันได398ขั้น
จริงไหมเนี่ย
จริง ไม่งั้นถือว่ามาไม่ถึง
แค่ขึ้นบันไดที่บ้าน10 ขั้นก็แย่แล้วนะ แค่นั้นผมก็ตกบันไดแล้วพี่ออย
เราจะเดินทีละ10แล้วเราก็พัก
398 ขั้น
ถ่ายรูปแค่นี้พอไหม พอนะ พอ
เราต้องเดินขึ้นไป398ขั้น ขึ้นไปด้านบนนะ แล้วก็ไปถ่ายวิวนะลุงนะ ถ่าย TikTok ด้วยไง ดีไหม มันไม่ยอมที่จะขึ้นไปไงโหวิวสวยมากแล้ว เนี่ยตรงเนี้ยเดินวิวสวยมากนี่คือเริ่มนับขั้นยังพี่ออย
นู่นนับขั้นตรงนู้น
ฮะ นับขั้น
ที่เดินมาขนาดนี้ยังไม่นับขั้นแรกอีกเหรอ
ทุกคน เดี๋ยวเราอะนะไหนๆเราก็มาญี่ปุ่นบ่อยแล้วใช่ไหมพี่ปอน เราจะไม่ไปขึ้นไปแล้วครับ ใช่ไหมพี่ปอนเราลงมติกันว่า เราจะไปหมู่บ้านน้ำใสทุกคน
ไปแบบสะดวกสะดวกดีกว่า
เราขับรถใช่
20 นาที
ก็คือวิวของฟูจิเนี่ยมันสวยเหมือนกัน
แตกต่างกันแค่งี้หมู่บ้านน้ำใสอ่ะเราจะมองฟูจิจากพื้นราบแต่ที่เนี้ยมันมองจากฝั่งบน ซึ่งวันเนี้ยมองยังไงก็เห็นแต่เมฆ
อ๋อ ก็คือวันนี้อาจจะมีเมฆบังแล้วคือถ้าแบบเราเดินขึ้นไปเนี่ยมันอาจจะเหนื่อยฟรี
ใช่ ไม่คุ้มไม่คุ้ม
ก็เลยแล้วเราเช่ารถมาแล้วด้วยไง
ใช่แล้วใช้รถให้คุ้มนะ
แล้วก็ไป หมู่บ้านน้ำใสดีกว่า
หมู่บ้านน้ำใสเนี่ยจะขึ้นชื่อเรื่องผลไม้ด้วย
เหรอ
ว้าว
โซบะเย็นด้วย
แล้วโซบะเย็นที่หนูอยาก
เหรอ
โอโซบะเย็น
กินด้วย
โซบะเย็นแบบต้นตำรับ
ด้วยผลไม้
ใช่ป่ะพี่เจอยากกินโซบะเย็นไหม
โอ้ย
นะครับ
ผลไม้
ใช่
เดี๋ยวไปดูกันว่ามีผลไม้เยอะจริงหรือเปล่าน้องปอยชอบอยู่แล้ว
ชอบมากไป
โอ้ย
สายผลไม้
ทุกคน
ต้องไปแล้วล่ะหมู่บ้านน้ำใสไป
ไป bye bye ก่อนนะ
นี่คือเขาจะมีให้เลือกเลยนะว่า
เลิกพูด
อันเนี้ยเป็นแบบ
เลิกพูด
wish come true ฝันเป็นจริงแล้วก็เดินทางปลอดภัย
เจ๊อย่าไปจับตกกระปรก ลงมาลงมา
สุขภาพร่างกายแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่หนูเลือกคืออะไรครับ
ไม่รู้อะ
wish come true ลูก
wish come true แปลว่ามากับเรา
ใน ไม่ใช่
เดี๋ยวนะ wish มากับ เข้ามากับ คำมา
แล้วอะไร
ไป คือเหมือนกับว่าไปไหนมาไหนโชคดี
เหี้ยโคตรมั่วเลยสัตว์ wish come true มันคือฝันที่เป็นจริงลูก อะไรอ่ะ
ตอนนี้เรามาถึงโฮชิโนะฮักไคแล้วนะคะ เขาบอกว่าเป็นขึ้นชื่อเป็นหมู่บ้านน้ำใส นะ มีผลไม้ให้กิน
ใช่เห็นพี่ปอนบอกว่ามีผลไม้ให้กินแล้วก็ มีวิวที่สวยมาก
ถือ
เสียค่าที่จอดรถ300 เยนถ้วน
ไม่ได้เอาถุงมือมาด้วย
ไปเราต้อง เดินจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับที่เราจอดรถตรงเนี้ยนะครับเดินตรงไปเลยก็ถึงแล้วนี่ โฮชิโนะฮักไค นี่นะครับระหว่างทางเดินมีของกินด้วยควันขโมงโฉงเฉงเลย โอ้ยกลิ่นหอมมากเลยอะไรอ่ะเหมือนมันเลยเนาะใช่ไหม
มันไปซื้อดิ
มันป่ะ
เอาไปซื้อดินั่นไงมีองุ่นั
ม นญี่ปุ่นไง
องุ่น
ตอนแรกที่ พี่เขาบอกว่าเป็นหมู่บ้านน้ำใสเนี่ยเราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นหมู่บ้านแบบที่แบบคึกคักขนาดนี้เนาะ
คนไทยมาเยอะ
ตอนแรกอะคือคิดว่า มาก็จะเป็นแบบธรรมชาติหน่อยเป็นแบบเป็นแบบน้ำ ลำธารอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเข้ามาแล้วว้าวเหมือนกันนะคือแบบ
แล้วทำไมมันหนาวที่ฝรั่งเศส
ฮะ
มันหนาวแบบหนาวเจ็บอะ
ก็อากาศมันหนาวมากตอนนี้เพราะว่าทางซ้ายทางขวานี่คือมีร้านอาหารเต็มไปหมดเลยนะครับ
เจมา
น่าเดินมากเลย มีเยอะมากนี่ไงน้ำใสคือตรงนี้ปะ
ให้มาดูน้ำกัน
นี่จะเป็นน้ำใสที่เขาบอกกันนะใช่ปะหมู่บ้านน้ำใส ใช่ไหมลูก
หนาวมาก
เออไป คนเก่งพาไปดูน้ำใสหน่อย เนี่ย นี่ไงโอ้น้ำใสจริงคือแบบ
มีปลาด้วยนะ ที่นี่สามารถโตได้
น้ำใสมาก
อ่ะ เดี๋ยวข้างในมีบ่อใหญ่กว่านี้อีกนะครับ ตรงนี้เป็นบ่อแค่นี้ก็ไฮไลท์แล้วนะคือใสมาก
มีปลาด้วยเห็นปะ เดี๋ยวซูมใกล้ๆให้ดู ปุ๊บนี่เห็นปะ
เดี๋ยวข้างในมีอีกบ่อหนึ่งใหญ่ๆ
น้ำใสมาก
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน
เอาเร็ว
ปลากินกับอะไรแล้วอร่อย กินกับปากสิแหม ปลาอะไรพ่อไม่ชอบปลาปิรันย่าไงเพราะว่าย่าชอบด่า
ไป ปลาอะไรอยู่ในต้นไม้
ไปอย่างต้นไม้
ปลา
ปลาอินทรีเฮ้
ไปดี
ปลาอินทรี
ไปดี
ปลาอะไรกินแล้วอร่อย ฮะปลาอะไรกินแล้วอร่อย
ปลาอะไร
นี่คือคำถามเหรอ
ใช่
ปลาไหล
ผิดปลาเข้าปากไง
อะไรของมันวะ <laughs> นี่ยังดีนะน้องเจดช็อตให้เนี่ย ไม่งั้นนี่ผ่านไปมุกนี่ผ่านไปเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะฝากท้องที่ร้านนี้นะครับ สานฝันพีเจนะฮะพีเจโซบะเย็น โอ้โซบะเย็นพีเจ
กินน่ะ
เออไป ถ้ามาที่หมู่บ้านน้ำใสนะครับก็จะต้องมากินโซบะเย็นเพราะว่าเขาขึ้นชื่อเรื่องนี้ นะฮะแล้วก็ซึ่งเป็นของชอบของพีเจด้วยนะ พีเจไปร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยก็จะกินแต่โซบะเย็นอย่างเดียวเลยเนาะใช่ไหมพีเจ ไม่เอาอย่างอื่นเลยเนาะใช่ไหมของพีเจมาแล้วน่ากินมากใช่ไหมพีเจ โซบะเย็นไงลูก เอากินเร็ว กินเลย
แล้ว where's the fork อะ
เนี่ย
อันนี้ตะเกียบ
พีเจลองกินดิว่าต้นตำรับที่เขาบอกว่าอร่อยที่สุดในญี่ปุ่นเนี่ยเป็นยังไง
อี
เออนั่นแหละ เป็นไงครับ
อร่อยไหม มอบช่วยน้อง
อร่อยเลยเหรอ
อืม
ชูนิ้วโป้งหน่อยนิ้วโป้ง
เขาว่าองุ่นที่นี่อร่อยมากเลย
มันมีเม็ดป่ะวะ
ไม่มี อร่อยจริง
อร่อยอ่ะ อยากรู้มากเลยว่ารสชาติมันจะต่างจากองุ่นทั่วไปยังไงวะราคาแม่งต่างกันเยอะมาก
อร่อยมาก
เหมือนเยลลี่เลยอ่ะ
ใช่
เนื้อมันมีความเด้งความหนึบ เหมือนเยลลี่อ่ะ แล้วลูกใหญ่ เฮ้ยโคตรอร่อยเลยว่ะ
เนอะ
อร่อยโคตร
เอาไป3 องศา
ไอติมก็อร่อย
โอ้ยหนาว
4 hours later.
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับน้อง
ชิบูย่า
ชิบูย่านะครับนี่คืออาหารดินเนอร์ของเรานะครับ เพราะว่า วันนี้เป็นวันที่31นะ31นะครับเป็นวันปีใหม่นะครับ ก็ร้านค้าแทบจะหลายๆร้านเลยส่วนใหญ่จะปิดหมดเลยนะครับ ตอนแรกเรากะว่าจะไปทานเนื้อย่างกัน นะฮะแต่ว่าร้านปิด ก็เลยลงเอยที่นี่ครับ Family ฮะ Family Mart นะ น้องกินอะไรหรอไก่เหรออร่อยไหม
อร่อย
อร่อยอะ
ไปเจอกินขนมปัง
ขนมปังแล้วก็พีเจมี
มาม่า
มาม่าอีกนะครับแล้วก็ผมมีข้าวเนื้อย่างไหนอยู่ไหนละ เนี่ยเราก็จะมานั่งกินกันข้างหน้าแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าคือ กว่าจะนั่งกลับไปที่สถานีอาซากุสะนั่งกลับไปโรงแรมเนี่ยคนไม่ไหวนะ อย่าเพิ่ง unfollow นะจ๊ะ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีคลิปได้ลงสักเท่าไหร่นะครับด้วยเหตุผลหลายๆอย่างเนาะนะครับ กับการที่แบบว่าไม่มีคนตัดคลิปด้วยนะครับแล้วก็เรามี ไลฟ์ที่ TikTok ด้วยนะครับเวลาก็อาจจะแบบว่ามีน้อยแต่ว่าถ้าแบบ เรามีเวลานะครับแล้วก็เรามาเที่ยวมีคอนเทนต์อะไรที่แบบว่าเราสามารถคิดได้อะไรเงี้ยก็ จะมาถ่ายแล้วก็เอามาลงให้ทุกคนดูนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ EP หน้า
ได้
นะครับ บ๊ายบาย
เดี๋ยวไปเจอกันที่โนจิริบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า